โก้ แต่เราเนี่ยทำไม่ได้เพราะเราไม่มีแอปพลิเคชัน นะ
อืม
เราก็เลยต้องทำระบบแบบระบบสต็อกมาก่อน พอเรามาทำแอปเนี่ย มันเอาระบบฟินโก้มาใส่ไอเราเนี่ยก็กลัวว่าเฮ้ย มันจะเป็นขายตรงหรือเปล่าเราก็กลัวกลัวมันจะเป็นขายตรงไหมเพราะว่าครั้งแรกที่เราทำฟินโก้ คนเนี่ยมันโจมตีว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันโจมตีเพราะว่ามันไม่มีใบสคบนะ ทีนี้เนี่ยเราก็เขียนแผน drop list ขึ้นมา เขียนแผน drop list ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ไปที่สคบที่ไปโพสให้ทุกท่านเนี่ยไปที่สคบแล้วก็ถามเขาว่า เนี่ย ขายตรงป่ะ อันนี้ขายตรงป่ะ
อืม
ดูให้หน่อยครับดูให้หน่อย แล้วมันยังไงเราก็เล่าให้ฟังว่าคนช้อปปิ้งแล้วก็กินเสร็จแล้วก็ไปบอกต่อแค่นั้นแหละแล้วคนนี้กินเสร็จปุ๊บอยากได้มีอะไรก็ไปบอกต่อแต่เขาไม่มีค่าสมัครนะครับไม่มีค่าสมัคร ไม่มีบิวให้ลงทุนเกินเหตุไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าแนะนำเราจะมีรายได้จากการที่เขาช้อปปิ้งเท่านั้น เขาก็บอกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ขายตรง
อืม
ที่เป็นการตลาดแบบตรงขายตรงก็คือเราต้องสต็อกสินค้าแล้วก็ไปขายตามหน้าบ้านแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการตลาดแบบตรงเขาบอกไม่ใช่ขายตรงนะครับไอ้เราก็โล่งโอ้ แล้วเขาก็เล่าว่า เนี่ยฟินโก้ เราก็นิ่งเราก็นั่งนิ่งเราก็ไม่พูดเนี่ยฟินโก้ตอนนั้นที่ดังๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนทำ เขาไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนทำ แล้วก็นั่งนิ่ง ฟินโก้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ดัง แล้วก็ มันไม่มีสินค้าไม่ใช่แบบมันไม่มีสินค้าหมายถึงว่าสินค้าในไทยไม่มี สินค้ามันอยู่จีน มันก็เลยออกสคบไม่ได้ ออกสคบไม่ได้เพราะว่าสินค้ามันอยู่จีน อยู่ที่นี่ไม่มีสินค้าแล้วจะไปออกกันแล้วจะไปออกสคบได้ยังไงในเมื่อสินค้ามันอยู่นู่นแล้วมันก็มีแค่คอมเครื่องนึงที่นั่งคีย์ออเดอร์แต่สินค้าอยู่ที่จีน ก็เลยออกไม่ได้
อืม
อ๋อแต่แผนอะไรก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแล้วก็นั่งนิ่ง นะไม่เอะอะไรหาว่า <laughs> ไอ้คนนั่งทำนั่งอยู่นี่ แล้วก็นิ่งไม่กล้าอะไรนะ เขาไม่รู้ไงว่าเราเป็นคนปั้นมันขึ้นมา ทีนี้ มีคนน่ะ ไปร้องเรียนเยอะ หมายถึงว่าประมาณว่าเราไปยื่นพอเราไปยื่นเสร็จปุ๊บมีคนไปร้องเรียนเยอะว่าอ๋ออยู่ใน list อยู่ใน list เหมือนประมาณว่าคนไปแย้งว่าไปเช็คหน่อยสิขายตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเข้าใจคนมันไปแย้ง
อืม
แต่เราเนี่ยชิ่งไปก่อนเรานี่ชิ่งไปก่อนเอาแผนไปให้ดูเอาแผนไปให้ดูบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่อย่าไปกลาง
อืม
ไม่มีคือตอนเนี้ย เราบอกว่าเราไม่ใช่ขายตรงได้เลย
อืม
เถียงหลังชนฝาแล้วก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ด้วยไม่ใช่เฮียเลยด้วยตบด้วยใครบอกแชร์ตบปากด้วยนะ โอเค เพราะฉะนั้นนะ ถูกกฎหมาย100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เรามีสินค้าเรามีโกดังสามารถเช็คนู่นนี่นั่นได้นี่ต้องไปเสีย เขาเรียกว่าอะไรต้องไปเสีย เบี้ยประกันอีก170,000เพราะว่า
อืม
เราเนี่ยยอดขายเกิน100 ล้าน ถูกปะ เราก็ต้องเอาเงิน